จุงกะสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเสี่ย เอ็ม Jo2 official ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับ สถานที่จัดงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งหน้างานกัน ตอนนี้เฮ็ดนี่ยังอยู่ ตั้งเวทีไปครับผม ไปกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ไปสิพาไปเบิ่งหน้างานกันตอนนี้ ตั้งเวทีไป เอ๊ะนี่รถตู้ผู้ใดน้อรถตู้พ่อกานต์ชัยบ่นี่ เนี่ยครับพี่น้องครับ รถทีมงานเฮา
ไปคุณจะว่องไปคุณจะว่อง ไปคุณจะว่อง บอกแน่
เฮ้ยบ่เห็นบ่เห็น
โตแล้วกะแวะเขาแน่แวะนั่นแวะนี่
เนี่ยครับพี่น้องครับ สถานที่จัดงานเรา
แน่เล่นน้ำเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเอ็ม
<laughs> เป็นยังไง
โอ้นอน
เมื่อคืนเป็นยังไงครับเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่คิดว่าสิบ่รอดคน
เออ แต่ว่าก็รอดได้เล่นจนสอดแจ้ง
แม่น
โอ้ สุดยอดทัก
ยอดเลย
คายออเฮามาตรฐานเลยครับ
เอ้าเรารถบัสไปใส่น้ำน้ำตูดกัน
มาหอดโดนไปครับเนี่ย
หือรถไปทั้งในดับเครื่องอยู่
<laughs> พ่อกานต์ชัยล่ะ
อืมเรามาจะเฝ้าเร็ว
โอ้ อายไปเลยครับ โอ้ถ่ายคลิปอยู่บ่ ไป
เดี๋ยวรถบัสออกมาตามตูด
เฮาสิตั้งเวทีหม้องไหนเนี่ยครับ
จากวงหมูรถเวทีมันได้หอตะคัน
โอ้ ตอนนี้รถเวทีบ่ทันได้มาฮอดนะครับพี่น้องครับ ทีมงานหลายหลายๆฝ่ายก็มาฮอดแล้ว โอ้พุ่นน่ะพ่อกานต์ชัย ไปไปไป ไปหาพ่อกานต์ชัยก่อนครับพี่น้องครับ
เจอกันเลย มามามา
จุงกะครับพ่อกานต์ชัย
บอกเสี่ยเอ็มมันหนีไปไกลกูเลย ต้มกู
<laughs> โอ้ตบยังไง
มันโอ้เสี่ยอาม
เออเสียอาม <laughs> ไอไปเลยครับ พี่ไปเลยครับผม
พ่อ ไปถึงโคราชเดี๋ยวผมเลี้ยงเลยขนมจีนปลาโดก
เออ นี่ตอนนี้กำลังมา
โดกดากนี่ก็ว่าแล้วมันไปกินอะไรขนมจีนอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> เออ
มันไปกินอยู่ไหน
อยู่ไอ้ชัยภูมินี่กำลังมากำลังมา
บอกกินมันแล้วบอกกินแล้ว
<laughs> พี่สวัสดีครับผม ไปไหนพ่อกานต์ชัยมีเลขใดนี่เอา
นี่ไง
เย็บให้ผมเลขใบได้ไหม
นี่ก็ให้แม่ยิ้มให้ยี่สิบใบนี่
ปาดสิทู บอกผมอยากให้พ่อกานต์ชัยเย็บให้ผมนี่ เอาเย็บให้ รางวัลที่หนึ่ง
เอาจากใบ
เอา ชุดหนึ่งไปสองใบไป เนี่ย
สองใบเนาะให้พ่อหยิบให้เนาะ
แมนใช่ครับผมนี่ละ บาทนี่แหละครับพี่น้องเอาเอาเด้อ
แมวเงินเตี๋ยวลอตเตอรี่เบิด
รางวัลที่หนึ่งเด้อ นั่นละโอเคครับขอบคุณครับ
จ่ายเพื่อนนี่จ่ายเด้อจ่ายสดเด้อนี่เด้อ
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยผู้ใดอยากได้รางวัลที่หนึ่งน้ำผมได้นี่ <laughs> สองใบ โอนได้บ่ครับแม่
พาดไหนมัน
โอ้รางวัลที่หนึ่งแล้วบัดนี้
ปาด
สิบสองล้าน
ออกมาได้ศูนย์หกนี่
จักบาทครับแม่
สองร้อยจ้ะ
สองร้อย สองร้อย พอกันใช่ไหมฮอดโดนหรือเปล่าครับเนี่ย
ออกแต่อัน สิบโมง
โอ้
เอาอยู่อีกบ่
เนี่ยครับ
ครับขอบคุณครับ
อายุ ยังยังได้อัน
สิบสองล้านพ่อครับ
ต้องหาก็หนึ่งแปดที่บอ
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับสถานที่กว้างครับนี่ผู้ใดอยู่ไกลกับมาเด้อครับมาเด้อ กว้างคักเลย ครับ อากาศมื้อนี้ก็ มีเมฆเล็กน้อยครับพี่น้อง อากาศถือว่าใช้ได้ครับ มีลุ้นครับมีลุ้น อาจจะปลอดภัยครับพี่น้องครับปลอดภัยอยู่ ไปพาพี่น้องย่างเบิ่ง บรรยากาศรอบๆกันครับ นี่ครับ โอ้พุ่นน่ะรถเวทีมาฮอดแล้วครับ รถเวทีเฮาได้เดินทางมาฮอดแล้ว พี่สวัสดีครับ <laughs> อัปเดตสดๆครับพี่น้อง พุ่นน่ะ รถเวทีเฮา รถเวทีเฮาบ่ครับนั่นได้ แม่นบ่อ๋อ มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วรถเวที ครับ
ตัวยังมา เดี๋ยว
นี่กำลังมาเสี่ยอามกำลังมา มาบ้านไหนฮอดครับ
ปากกาฮอดคาเฟ่แล้วโอ้
<laughs> เสี่ยอามกำลังมาครับมาจากชัยภูมิ เกือบฮอดแล้วครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ เฮาสิตั้งเวทีหม้องใดครับเนี่ย โอ้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนาะ ครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้ว ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อครับ มาม่วนนำกันครับ สอดแจ้งไปนำกันครับพี่น้องครับ เสี่ยนนท์มาหอดไปน้อ โอ้นี่เมื่อเช้าเฮา สวัสดีครับผม เมื่อคืนเป็นยังไงครับเมื่อคืน ฝนตก โอ้อายาไข่แน่แต่ได้เล่นเนาะครับ สอดแจ้ง สุดยอดเลย
ไอ้เนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยน้อยเดียวบอกขายลูกชิ้นน่ะ ที่ขางวัด
มื้อนี้อาจารย์มอดได้มานำบ่ครับเมื่อวานลุยเดียวเลย โอ้มานำกัน
ที่หาเที่ยวน่ะ เราขายเพียงพอขายขาย
โอ้เมื่อกี้พ่อกานต์ชัยก็หยิบลอตเตอรี่ให้นะครับพี่น้องใบหนึ่งครับใบคู่หนึ่ง เอาละบัดนี้ละครับพี่น้องครับ รางวัลที่หนึ่ง อยู่ในมือผมแล้ว เอากันถืออีหลีนี่ผมจ้างสาวหน่อยสองวงไปลงเลย อยู่บ้านผมเลย สนามโรงเรียนนี่ อัญญะเลย โอ้บนน่ะรถบัสมาอีกแล้วครับคันหนึ่ง โอ้สองคัน ก็น่าสิแล่นตามกันมาครับพี่น้องครับ สองสามคันเหมือนต้นน่ะ หนึ่งสองสามสี่คันโอ้สี่คันครับพี่น้อง มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็บ่ายสอง ครึ่งครับพี่น้องบ่ายสองเกือบครึ่ง ขอให้ฝนอย่าตก บ่ตกหรอกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นอัปเดตสดๆเงาๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับ ก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับกดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียงกะ
เอ้า
เอ้า
สวัสดี
สวัสดีครับพี่เบนโอ้ยมาแล้วผมมา
ครับ กินข้าวไปเนี่ย
<laughs> ย่างเลยครับบ่ค่อยหิวข้าว
โอ้เสี่ยอาร์มครับเสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็ม
<laughs> ครับผมเอาไอ้เบนมาคันใดน่ะ
เสี่ยเอ็มกลับมาครับผม เข้ามารถพระ
โอ้มารถพระ
แมน
โอ้เอาไอ้เบนมากับผู้ใด
ข้ามมากับพระ กลับมาเดียว
โอ้อยู่ใดล่ะครับ
นี่นี่นี่รถพระจอดอยู่
อืมครับผมมื้อนี้
นอนอยู่เมื่อกี้เพิ่งตื่นได้ยินเสียงรถก็เลยออกมาเบิ่ง
ครับ <laughs> ครับผม
อ่า
สุดยอดครับสุดยอด
มาแล้วเอซีมาแล้ว นี่รับขึ้นรถ
โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องติดตามครับเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องฟังพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ